สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวจันทบุรี เราจะไปหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะ ถึงแล้วปลายจันทร์
เรากำลังจะไปหมู่บ้านไร้แผ่นดิน กินปูดูเหยี่ยวนะคะ ดูเหยี่ยว โอ้ เขาเจ้าขับเร็วมากเลยค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่เด้อจ้า ดูลมแรงแรง ทริปนี้กินปูดูเหยี่ยว ยายติ๋มมาเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เด้อพี่น้อง ตื่นเต้น ได้ยินแต่เสียงเรือก็ตื่นเต้นแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงยายติ๋มชัดบ่เด้อจ้า เพราะว่าเสียงเรือดัง ลมก็แฮงแฮง นั่งชมวิวข้างทางจ้าพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจเบิดซุคนจ้า ข้างๆ นี่พี่น้อง ขวดพลาสติก เขาเจ้าเลี้ยงหอยนางรมเด้อจ้าเด้อ ขวดพลาสติกหลายหลาย สองข้างทาง ทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยจ้าพี่น้อง หอยนางรมทั้งนั้นเลยจ้า
อ๋อ เขาอยู่นั้นเหรอ
ดับเรือแล้ว
ไม่ เราไม่ได้ไปตรงนั้นมั้ง ไม่รู้ ไปอีกไกลอยู่มั้ง ก็เป็นหมู่บ้านข้างหน้านี้หรือเปล่า
หมู่บ้านนี้เหรอ
ไม่รู้ มาครั้งแรก
เดี๋ยวจะซูมให้ดู
อ๋อ น้ำมันกระเด็นเข้า
<laughs> หมู่บ้านนี้มีวัดด้วย วัด ภาพอาจสิชัดแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเรือมันแล่นนะ ถึงหมู่บ้านไร้แผ่นดินแล้วพี่น้องจ๋า นี่ไง มุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ มีวัดด้วย ใหญ่อยู่เนาะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย ครั้งแรกนะคะ ที่เรามาเที่ยวที่นี่ ทริปนี้คือทริปหมู่บ้านไร้แผ่นดิน วัด ถึงแล้วพี่น้อง บ้านไร้แผ่นดิน โฮมสเตย์ ถึงแล้ว ไม่ลืมกระเป๋าค่ะ ไม่ลืม เนี่ยเรานั่งเรือคันนี้มานะคะ คันนี้ลำนี้ นี่จ้าพี่น้อง เฮาก็สิพักหม่องนี้ กินอาหารเที่ยงหม่องนี้จ้า อาหารทะเลจ้า หลานสาวคนสวยยายติ๋ม <laughs> จ้ะ ขอเวลาก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราก็จะไปพักห้องกันจ้า ลงยูทูบแล้ว <laughs> ใส่บ่ใส่อีกต่างหาก ถ่ายไว้ก่อน <laughs> เลื่อน เลื่อน เลื่อนไป เลื่อนไป ไปห้องใครห้องมันนะจ๊ะ <laughs> จ้า นี่พี่น้องห้องพักเฮา เฮาก็อยู่กันจักคน เปิดไฟติล่ะ ใส่ละหม่องเปิดไฟ นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ <laughs> รองเท้าเราเอาไว้ข้างนอกนี่เนาะ
นี่ไง อยากสว่าง
เนี่ยพี่น้อง ห้องเฮา ห้องนอนเฮา ก็พอดีเลย คนละคู่ละคู่เลยเนี่ย
อยากเข้าเลยค่ะลูก
นี่ห้องนอน ห้องพักเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาคนละหัวละ 1,800
1,800 ค่ะ
รวมค่าอาหาร 1 คืน 2 วันบ่
แม่น
เนี่ย ไกด์นำเที่ยว
สวัสดีครับ
นะ
หลานชายยายติ๋มจ้า
นะ
ขับรถตู้ท่องเที่ยวไทยบะ
ครับ
มาจ้า หลานชายยายติ๋มก็สิตำบักหุ่งสู่กินเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ตำแซ่บๆ เด้อ ตำไทยนะ หมู่ยายติ๋มก็สิตำปลาร้าจ้า แซ่บๆ เด้อแม่ครัวเด้อ
แล้วก็เอาไข่เจียวไปใส่ ครับ ไข่เจียวธรรมดา
อ่ะ แม่ครัวยิ้มแน่ <laughs> โตไปเบิ่งโลดเด้อ ลงยูทูบได้บัดนี้ ตำตำเฮ้ย ตำแซ่บๆ เด้อเฮ้ยโตหมอ แม่ค้าเก่าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งแหน่ มายวกยวกยวก หลานชายก็ตำไทย แซ่บแซ่บหมอ เอาซิมซิมซิม ซิมเบิ่งดูหะ เป็นแนวใด หมู่รุ่นเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ เรียนห้องเดียวกันจ้า 20 ปีจั่งมาพ้อกัน <laughs> เกือบลืมหน้ากันละพี่น้องเอ้ย เป็นใดเป็นใดเฮ้ย แซ่บบ่ ใส่ใส่ เฮาซิมเบิ่งดู เออ แซ่บแซ่บแซ่บ กินรสเดียวกันเลยเนาะเฮ้ย เอา โอเค โอเค ผ่านเพื่อนผ่าน แซ่บแซ่บแซ่บ ตักใส่จานไปกิน อันนี้เจ้าของร้านเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังถ่ายรูปจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ฝีมือหมู่ <laughs> ป่ะๆ ไปกินข้าวเฮา กินข้าวเที่ยงกันจ้าพี่น้อง ยิ้มหน่อยกุ๊ก <laughs> อาหารเที่ยงเฮามีหยังแหน่มื้อนี้ มีห่อหมกทะเล ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็กุ้งผัดถั่วลันเตา แกงส้มปลากดทะเล น้ำพริกกะปิ แล้วก็กุ้งหวานนะคะ ส้มตำไทย แล้วก็ส้มตำปลาร้า มาพี่น้องมากินนำกันจ้า อาหารเที่ยง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อ กินอิ่มแล้วยายติ๋มก็สิไปย่างชมหมู่บ้านประมงจ้า ยายติ๋มขอเวลากินข้าวหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อจ้า กินแล้วแล้วหมู่เฮากะสิไปเดินชมหมู่บ้านชาวประมงจ้า ว่าเขาเจ้าอยู่กันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า